I wanna take you to a place not very far from here.
วันนี้พบกับคูโบต้าสรรวิทยุสุพรรณบุรีนะครับ มาพร้อมกับพี่ผู้ใหญ่นะครับ
ครับ
พี่ผู้ใหญ่พี่ผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้านะครับ บ้านกกตาดนะครับตำบลห้วยขมิ้นอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี
ครับ
ก็วันนี้คูโบต้าสรรวิทยุสุพรรณบุรีนะครับ พร้อมกับทีมงานนะครับ ทีมงานของคูโบต้าเราสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นนะครับ รวมถึง ลูกค้าเกษตรกรนะครับในหมู่บ้านมาร่วมกันพัฒนาเส้นทางสัญจรนะครับเส้นทางสัญจรภายในหมู่บ้านนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเส้นทางที่สำคัญนะครับ ที่เส้นทางนี้จะไปโผล่ที่
ใช่หมู่สี่
หมู่สี่วัดบรรทุ่งนะครับหรืออนามัยที่วัดบรรทุ่งนะครับอ่าก็คือเป็นเส้นทางที่ลูกค้าสัญจรอยู่คือ
ครับผม ใช่ใช่ เป็นเส้นทางที่ใช้สัญจรในแล้วก็บรรทุกพืชการเกษตรของชาวบ้าน
แทบทุกวัน อ๋อมันครับก็คือนับได้ว่าทุกพืชผลเลย
ทุกพืชผลนะครับ
ใช่อ๋อก็คือนับไว้ว่ามีความสำคัญในการเข็นนะครับพืชผลทางการเกษตรเวลาไปจำหน่ายหรือขนออกขนย้ายอะไรประมาณนี้ครับที่ผู้ใหญ่ก่อนหน้านี้สาเหตุเลยคือ
ครับ
พื้นที่ตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
สาเหตุตรงนี้นะครับก็คือมันเป็นช่วงฤดูฝนนะครับมันก็พอฝนมาเยอะๆมันก็จะเซาะลูกรังออกไปหมดเลยทำเป็นเหมือนเหมือนเป็นคลองเลยครับพูดง่ายๆนะ
พื้นที่สัญจร เป็นหลุมเป็น
เป็นหลุมเป็นบ่อทุกปีประมาณเดือนธันวาก็ทางอบจก็จะมาช่วยปรับถนนให้
ดันธันวา อ๋อ มีหน่วยงานส่วนท้องถิ่นก็มาช่วยก็อยู่ด้วยนะ
อ่าใช่ ทุกปีครับช่วงเดือนธันวาเพื่อเอาพืชการเกษตรออก
เพื่อให้การขนย้ายสะดวกมากขึ้น
เอ่อสะดวกยากขึ้นนะครับแต่ตอนนี้อย่างวันนี้ครับทางบริษัทคูโบต้าก็มีนโยบายตรงนี้เพื่อช่วยเหลือแล้วก็ปรับทุกข์ให้กับทางเกษตรกรได้ดีมากเพราะว่าการที่ทางคูโบต้าที่จัดกิจกรรมมาครั้งนี้ทำให้หมู่เก้าบ้านกกตาดของเรานะและชาวบ้านในพื้นที่ดีใจนะครับเพราะว่าได้มีหน่วยงานเข้ามาสนับสนุนเรื่องการทำถนนเพื่อปรับปรุงที่เป็นหลุมเป็นบ่อเพราะว่าเส้นทางตรงนี้ถ้าช่วงฤดูฝนนี่คือรถสัญจรไม่ได้เลย เป็นคลองหรือเป็นหลุมลึกมาก แต่พอมีโครงการตรงนี้เข้ามาก็ดีใจครับก็ต้องขอขอบคุณทางคูโบต้ามากๆเลยครับที่เล็งเห็นความสำคัญของชาวบ้าน เพื่อทำการเอาพืชผลเกษตรออกไปสู่ตลาด ถ้าชาวบ้านก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยครับ
ได้เลยครับด้วยความยินดีครับ
ก็ขอขอบคุณครับ
ก็เดี๋ยวถ้าเรามีกิจกรรมอะไรดีๆอย่างนี้ครับเราก็จะ เข้ามาช่วย
ครับยิน
เกษตรกรหรือเข้าเข้ามาช่วยเหลือหมู่บ้านชุมชนก็พยายามจะมี โครงการดีๆแบบนี้ให้ให้สืบทอดต่อไปเรื่อยๆนะครับก็
ใช่
พยายามเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากเสร็จภารกิจตรงนี้แล้วนะครับร่วมพัฒนาเส้นทางสัญจรตรงนี้นะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะไป รวมกันที่ วัดบรรทุ่งนะครับเพราะว่าเรามีโครงการดีๆอีกนะครับก็คือตรงนั้นเราจะมี
ครับครับ
Mobile Service นะครับหรือว่าเรียกว่า Service Day นะครับลูกค้าที่มีเครื่องมือทำการเกษตรไม่ว่าจะเป็น รถ tractor นะครับรถเกี่ยวรถข้าว หรือว่าอาจจะเป็นรถขุดนะครับรถขุดเล็กคูโบต้านะครับเครื่องมือทำการเกษตรของคูโบต้าครับหรือว่าลูกค้ามี รถ tractor นะครับของ ที่ใช้ที่ใช้อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นใช้มากี่ปีก็แล้วแต่นะครับไร้ความกังวลตรงนี้ไปเลยลดความกังวลตรงนี้ไปเลยเพราะว่าเสมือนว่าเราวันนี้เรายกศูนย์บริการมาอยู่ที่วัดบ้านทุ่ม
ใช่ใช่ ครับ ครับ
เพราะว่าเราจะมีทั้งฝ่ายขายนะครับมีโครงการ Service Day ก็คือลูกค้าที่มีรถคูโบต้าอยู่แล้วที่ใช้งานมาไม่ว่าจะเป็น อายุยาวนานแค่ไหนก็สามารถตรวจเช็คสุขภาพรถได้ฟรี
ครับ
ฟรีค่าเดินทางของช่างบริการแล้วก็ฟรีค่าค่าค่าแรงช่างนะครับ
ครับครับ ครับ
แล้วก็มีส่วนลดให้สูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
อยากสอบถามพี่ผู้ใหญ่ตรงนี้ครับว่ารู้สึกยังไงบ้างที่เรามีโครงการนี้
ก็รู้สึก ขอบคุณนะครับที่ที่ทางคูโบต้าไม่ลืมลูกค้าที่ว่าลูกค้าได้ไปใช้บริการมาแล้วแต่ทางบริษัทคูโบต้าก็ยังออกมา ช่วยดูแลช่วยบริการบริการและก็ support ให้กับทางลูกค้าซึ่งหมู่บ้านของผมเนี่ยมีลูกค้าคูโบต้าเกือบยี่สิบครัวเรือน แล้วพอรู้ว่ามีโครงการตรงนี้โครงการดีๆมาผมก็ได้ประชาสัมพันธ์แล้ว
อ๋อขอบคุณ
วันนี้ก็ได้เข้าร่วมสิบคันครับ
อ๋อ
เข้าร่วมกับโครงการตรงนี้ของชาวบ้านกกตาดนะครับก็ ผมคิดว่าในอนาคตทั้งหมู่บ้านอาจจะใช้เป็นหมู่บ้านคูโบต้าก็ได้ครับต่อ
อ๋อขอบคุณครับ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับลูกค้าท่านใดที่เกษตรกรท่านใดที่ที่จะใช้เครื่องมือ ทำการเกษตรนะครับเครื่องมือจักรกลทางการเกษตรก็สามารถเข้ามาสอบถามหรือว่าติดต่อเข้ามาที่คูโบต้าสรรวิทยุสุพรรณบุรีได้นะครับเรามีทีมงานพร้อมที่จะช่วยเหลือและดูแลต้องการให้ช่วยเหลือตรงไหนดูแลใน
ครับ
ส่วนอย่างที่เรามาพัฒนาเส้นทางสัญจรในวันนี้ในหมู่บ้านก็สามารถแจ้งเข้ามาได้ครับเรายินดีช่วยเหลือนะครับยินดีที่จะพร้อมที่จะดูแล
ครับครับ
เสมือนว่าความสุขของลูกค้าก็เหมือนความสุขของเรานะครับเราไม่ได้ทิ้งการดูแลของลูกค้าอยู่แล้วออกรถไปเราก็ดูแลการบริการหลังการขายตลอดการใช้งานนะครับฝากด้วยวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ผู้ใหญ่พี่ผู้ใหญ่วิทย์นะครับ
วิทยาครับ
วิทยานะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณ
สวัสดีครับ